สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายซัตติดแบงค์นะครับ ท่านใดสนใจอยากจะรับฟังทัศนะ แล้วก็คลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก็ทักแชทเข้ามาได้นะครับ ผ่านทาง ไลน์ แอดนะครับ แอดทีเด็ด เก้าสิบ เอส นะครับ แอดแล้วก็ตัว T D E D พิมพ์เลขเก้าเลขศูนย์แล้วก็พิมพ์ตัว S มานะครับ เพียงแค่นี้ท่านก็จะได้รับฟังคลิปทัศนะดีๆแบบนี้ทุกวันนะครับ นอกจากนี้ ใครที่ไลน์เข้ามานะครับ ในกลุ่มก็ยังมีลิงก์ดูฟุตบอลสดทั่วโลกนะครับ แจกฟรีด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ สนใจก็ทักแชทกันเข้ามานะครับ ค่ำคืนวันศุกร์นี้นะครับ มีฟุตบอลเนชั่นลีกให้ลุ้นกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมเลือกมาฝากแฟนกันหนึ่งคู่นะครับ เป็น เกมระหว่างนอร์เวย์เจอกับออสเตรียนะครับ นอร์เวย์ของกุนซือจอมเก๋านะครับลาสลาเกอร์บักนั้นวันนี้ไม่มีมาร์ตินโอเดนการ์ดนะครับมิดฟิลด์จากเรอัลมาดริดนะครับที่ ถอนตัวจากทีมชุดนี้ไปนะครับทำให้แดนกลางนั้น drop ลงนิดหน่อยนะครับแต่แนวรุกนะครับยังมีรูนี่ยาสไตล์แล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับซึ่งเป็นตัวหลักของทีมวันนี้พร้อมลงสนามนะครับในขณะที่ออสเตรียนะครับเองดูปัญหาจะเยอะกว่านะครับวันนี้ไม่มีแนวรุกอย่างมาโกนาโตวิชนะครับที่ไม่มีชื่อติดทีมชุดนี้นะครับและที่สำคัญนะครับนักเตะตัวเก่งสุดของทีมก็คือดาวิดอาราบานะครับวันนี้ไม่สามารถที่จะลงช่วยทีมได้นะครับเนื่องจากว่าสภาพร่างกายยังไม่เต็มร้อยนะครับเนื่องจากเพิ่งกำศึกจากฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้กับมิวนิกมานะครับดังนั้นวันนี้ยังอยู่ในช่วงพักร้อนนะครับดังนั้นไม่มีดาวิดอาราบาลงช่วยออสเตรียนะครับดูชื่อชั้นกระดูกบอลตัวผู้เล่นผมชอบนอร์เวย์มากกว่านะครับและที่สำคัญวันนี้นอร์เวย์ได้เปรียบเล่นในบ้านด้วยนะครับมองว่านอร์เวย์นั้นน่าจะเบียดเอาชนะออสเตรียได้นะครับกับเรทที่เปิดมาสองราคานะครับหน้าราคาแล้วก็หน้า ศูนย์จุดสองห้า ลบน้ำแนะนำให้เชียร์หน้าราคาไปนะครับมองว่าวันนี้นอร์เวย์ไม่แพ้นะครับและมีโอกาสที่จะเบียดเก็บชัยชนะได้เชียร์นอร์เวย์ไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้คืนนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ